น้องฟิล์มนี่ระยะอะไรครับ
อ่าเล่นข้ามรั้วหนึ่งร้อยเมตร
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ
ครับตลาดท่าน้ำรับเสด็จ
ตลาดท่าน้ำรับเสด็จเปิดทุก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
คุณแม่กับคุณน้าก็ยังสาวอยู่เลยนะ
ขอบคุณค่ะยังสวยอยู่
ครับ ยังสวยอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับที่จะแต่งงานวันไหนนะครับ
สิบห้ากันยาครับผม
เนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ มีจักรยานให้ปั่นด้วยนะครับก็คันนี้นะครับเอาจักรยานของโฮมสเตย์มาปั่นไปรับบิบนะครับ นี่นะครับบ้านแสนสุขโฮมสเตย์ Happiness Homestay นะครับ แล้วก็ตรงนี้มีวัดโบราณด้วยนะครับ ก็เป็นโฮมสเตย์ที่อยู่ ติดกับวัดโบราณเลยนะครับที่เห็นตรงนี้ก็มีสองวัดโบราณแล้วนะครับ เรียกว่าวันนี้ที่มานี่ดีจริงๆคุ้มค่าเลยนะครับ ได้มาอยู่ใกล้กับวัดโบราณด้วยนะครับ ด้านหน้านั่นก็คือปากซอยนะครับ ตรงเข้าไปเนี่ยประมาณสองร้อยเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาก็จะเป็นโฮมสเตย์นะครับ ปากซอยนี้ก็จะมีเซเว่นนะครับ เราก็ ปั่นจักรยานไปเที่ยวกรุงเก่ากันนะครับ วัดตะพังทองนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น สระน้ำนะครับขนาดใหญ่ ข้างวัดตะพังทองนะครับ ส่วนอุทยานประวัติศาสตร์เนี่ย ก็อยู่ด้านหน้านะครับ เห็นเจดีย์วัดโบสถ์สูงขึ้นมาแล้วนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็คือ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรามคำแหงนะครับ อ่าถึงแล้วนะครับ World Heritage Site นะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับสุโขทัย Historical Park นะครับ เข้าอุทยานกับรถ ครับ เข้านี่ใช่ไหมครับ
เข้าไปแล้วเลี้ยวซ้ายครับ
รับบิบอะครับ อ๋อครับ ก็คือมารับบิบนะครับก็คือต้องรับบัตรด้วยทุกคนก็รับบัตรหมด ซึ่ง ค่าเข้าชมนี้ก็อยู่ใน ที่เราลงทะเบียนรับบัตรอันนั้นมาด้วยนะครับก็เรียกว่าได้ชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยด้วยนะครับ อุทยานนี่ปิดกี่โมงครับ สามทุ่มใช่ไหม จันทร์ถึงพฤหัสปิดทุ่มครึ่ง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ปิดถึงสามทุ่ม ครับ อันนี้รถบริการฟรีหรือ มีค่าบริการ ชั่วโมงละสามร้อยห้าสิบครับ โอเคครับ ขอบคุณพื้นที่กี่ไร่ครับอุทยาน โอเคครับขอบคุณมาก โอ้เห็นวัดโบราณแล้วนะครับ โอ้วิ่งเลยครับพี่ สุดยอดเลยนะครับ ในนี้ก็น่าซ้อมวิ่งนะครับ ใครอยู่แถวนี้นี่ก็ สุดยอดเลยนะครับ นี่ก็จุดสตาร์ท ที่เราจะมาวิ่งกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สวยงามมากนะครับ ของ Sukhothai Historical Park นะครับ ก็เห็น ทิวเขาเขาหลวงนะครับ แล้วก็โบราณสถานอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ซุ้มสตาร์ทนะครับ สิบโลครับ ครับ นี่ก็ จุดรับ bib นะครับ อันนี้มาจาก organizer ไหนครับ หรือว่าเป็นของอะไรครับเนี่ย
ของของวิไลพละค่ะอาจารย์ทอย
วิทยาลัยพละเหรอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์นะครับ
ครับ ถึงกี่โมงครับ
มาถึงประมาณสามโมงยี่สิบครับ
อ๋อครับ
อันนี้อาจารย์อะไรครับ
อ๋อผมชื่อทอยครับไม่ไม่ไม่ได้ทำเมื่อก่อนเป็นอาจารย์อยู่ครับ
ครับ
แต่ตอนนี้มาทำงานวิ่งอย่างเดียวนะครับ
อืม
แต่น้องแต่น้องเป็นมหาลัยการกีฬาแห่งชาติครับ
วิทยาลัยพละ การของสุโขทัยเหรอครับ
ใช่ครับของสุโขทัย
อืม
ถ้าเด็กทั้งหมดเนี่ยที่ทำจะเป็นเด็กทั้ง
ก็ก็เลยมาจัดงานกิจกรรมตรงนี้
ใช่ครับผมก็วัตถุประสงค์งานนี้มันเป็นวิ่งเชื่อมโยงมรดกโลกอะนะครับก็จะเป็นวิ่งจากอุทยานนี้ไปที่เขื่อนดินแห่งแรก
ครับ อ๋อ เขื่อนดิน
ใช่ครับที่เขื่อนสฤษดิ์พงษ์ครับก็เลยเราจะวิ่งไปกับตัวที่นั่น
ครับ บนกลับมาก็สิบโลพอดี
ใช่ครับผม
ได้สัมผัสมรดกโลกด้วย
ครับผม
คุณพลอยก็ทำ organize งานอย่างเดียวชื่อว่าอะไรนะครับ
ใช่ครับ OnlyAll ครับ
โอริออ
ใช่ครับเป็นโลโก้โอโอเอครับ
โอเอ ครับ เดือนนี้จัดไปกี่งานแล้วครับเนี่ย
สองเดือนนี้สิบสองครับ
สิบสองเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งงาน
โอ้โหคือรวมงานนี้ด้วย
งานวิ่งงานปั่นใช่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไนไนรัน
อ๋อมีปั่นด้วย night run ที่นี่
ใช่ครับครับส่วนใหญ่ผมก็จัดโซนนี้แล้วก็โดดข้ามไปลพบุรี
ได้ครับ อืม ทำ organize ด้วย โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกัน เจอกันครับ
ได้ครับผม
แป๊บนึงนะคะ
ครับ นี้น้องๆจากวิทยาลัยกีฬาสุโขทัย
ใช่ค่ะ
เป็นนักกีฬากันหมดเลยใช่ไหม
ใช่
อ่าน้องเล่นกีฬาอะไรครับเนี่ย
กีฬา
น้องฟิล์มนี่ระยะอะไรครับ
เอ่อเล่นข้ามรั้วหนึ่งร้อยเมตร
เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบห้า
สิบห้าสิบหกวิใช่ไหม ถ้าระดับโลกผู้หญิงนี่เขาเท่าไหร่นะ
ประมาณ
สิบเอ็ด
สิบสามสิบสี่ได้หรือเปล่า
อ๋อ
น่าจะ
อีกสองวิ ก็ยากนะ อีกสองวินี่คือกว่าจะกดกันลงไปได้เนี่ยยากมาก
ใช่ค่ะ ค่ะ ยากมากเลย
แล้วน้องน้ำอ่ะ วิ่งอะไรครับ
เล่นอ่าร้อยเมตรค่ะ
ร้อยเมตร เวลาช่วงนี้ได้เท่าไหร่ครับ
สิบสิบสี่สิบสามประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ อันดับหนึ่งของไทยตอนนี้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ต้นๆค่ะ สอง
แล้วน้องเท่าไหร่นะ
สิบห้า
สิบห้าสิบหก
ประมาณนี้
ก็ต้องพยายาม โอเคเอาใจช่วยน้องฟิล์มนะครับกับน้องน้ำ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ นี่นะครับ เส้นทางวิ่งก็คือสตาร์ทจากวัดมหาธาตุนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับ ลงไปแล้วก็ไปกลับตัวที่ อ่างเก็บน้ำสลิดพงนะครับ แล้วก็วนกลับมาเขื่อนดินแห่งแรกนะครับ นี่ฮะ ครูโก้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครูโก้อยู่สุโขทัยเลย
ครับผม
อันนี้มาเจอเจ้าถิ่นเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
รู้แต่เห็นซ้อมนะใช้ได้นะ
ป่วย ยังเจ็บคออยู่ครับ
ช่วงนี้ลง
สิบโลครับ
สิบโลตั้งเป้าเท่าไหร่ครับ
อยากได้สักสักห้าสิบครับก็ไม่รู้ไหวไหม
ได้ได้ได้คือพี่ว่าได้นะ
ครับ
พี่พี่ก็จะพยายามเหมือนกันแต่ช่วงนี้ก็ยังยากอยู่
ครับงานนี้ก็มีขึ้นเขื่อนสลีพงษ์หน่อยหนึ่งก็เนินชันประมาณหนึ่งครับ
อืม หนึ่งชันประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ
แต่ก็ขึ้นปุ๊บกลับตัวลงเลย
อืม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วิ่งในอุทยานประวัติศาสตร์นี้กัน
ครับผม
นะครับ ช่วงนี้กาแฟเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงนี้ก็กินตัวธรรมดาเลยครับงบไปลงกับรองเท้าหมด
งบไปลงกับรองเท้าหมดพรุ่งนี้ใส่อะไร
พรุ่งนี้ใส่ก็มีกังฟูเพชร หนึ่งจุดห้า กับ สามหกหนึ่ง ฟิวเลียส สองจุดศูนย์ ครับสองตัวนี้ก็
สองตัวนี้ใช่ไหม
กำลังคิดอยู่ว่าตัวไหนดี
เดี๋ยวมา
ดูกันอีกทีครับผม
เดี๋ยวมาลองดูกัน
ครับผม
อันนี้ก็ครูโก้นะครับ
ครับผม
ศิลวิทย์
ครับผม
นามสกุลอะไรครับ
สีงามครับ นี่ก็แฟนครับแล้วก็คุณแม่กับคุณน้า
คุณแม่กับคุณน้าก็ยังสาวอยู่เลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็ยังสวยอยู่ก็ยินดีด้วยนะครับที่จะแต่งงานวันไหนนะครับ
สิบห้ากันยาครับผม
ใกล้ๆนี้แล้ว
ครับ
โอเคครับยินยินดีด้วยยินดีด้วย
ฟิตหุ่นครับมาวิ่ง
คู่รักนักวิ่งครอบครัวนักวิ่งนะครับจากสุโขทัยโอเคครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันอีกทีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ
วัดมหาธาตุนะครับ ก็ดูเส้นทางเนี่ยน่าวิ่งนะครับแล้วก็ น่าปั่นจักรยานด้วยนะครับแล้วก็มีจุดจอดจักรยานด้วยนะครับ เนี่ยวิ่งชมในอุทยานประวัติศาสตร์นะผมว่านะ มันก็น่าจะเดินทางมาเที่ยวเหมือนกันนะครับเนี่ย กับบรรยากาศสวยๆอย่างนี้นะครับ มีหลายวัดมากเลย เนื้อที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ ตรงนี้ก็ห้ามเข้านะครับแต่มันก็ยังกว้างอยู่นะครับ นี่ก็เป็นเส้นหนึ่งที่มันจะ ติดต่อไปสู่บ้านคนนะครับ สำนักงานอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยอยู่ด้านหลังนะครับ ข้าวเปิ๊บ traditional noodle
ทุกอย่างสุกด้วยไอน้ำครับ ครับแป้งสดห่อผักห่อวุ้นเส้นครับ
ครับ แล้วก็ใส่ไข่
Sour, so you can mix uh, uh, any fruit, uh, passion fruit and uh, orange, and maybe uh,
ตลาดท่าน้ำรับเสด็จแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมูพวงค่ะ วันนี้เหลือแต่หมูพวงแล้ว
ทุกทีมีอะไรบ้างอะ
มีหมูแกว่งแล้วก็หมูพวงค่ะ หมูแกว่งจะเป็นอ่าพริกไทยดำสูตรเด็ดของทางร้านเราค่ะพี่หมดแล้วก็จะเหลือเป็นหมูพวงแดดเดียวอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
เท่าไหร่ครับ
พวงละสิบบาทค่ะพี่
อืมหมูพวงเจ้าแรกในสุโขทัยนะครับ
ค่ะหมูพวงหมูแกว่ง
หมูนอกคอก
ใช่ค่ะ
หมูแกว่งเป็นไงครับ
หมูแกว่งจะเป็นไม้ยาวค่ะพี่เดี๋ยว
หมูแกว่งนี่คือมันแตกต่างจากหมูพวงไงครับ
เป็น ใช่ค่ะหมูแกว่งจะเข้มข้นสมุนไพรมากกว่าหมูพวงจะเป็นแดดเดียวงาขาวแต่หมูแกว่งจะเป็นสมุนไพรเครื่องเทศพริกไทยดำสูตรเด็ดของทางร้านเราจ้ะ
อืม
<laughs> ไม่ทันซะละค่ะ
เราปั่นละมุน
อะโวคาโดปั่นนะ
ใช่ครับ ตลาดท่าน้ำรับเสด็จ
ตลาดท่าน้ำรับเสด็จเปิดทุก
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเปิดใช่ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
เปิดตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็นถึงสองทุ่มสามสิบนาทีครับ
ครับ
ต้อนรับลูกค้าทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
อะโวคาโดปั่นนะครับ กลับมาที่โฮมสเตย์แล้วนะครับ